ได้เข้าไปในตลาดออนไลน์เป็นตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นยันฮีเวกจี้มิกพัทนะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการเป็นการดีท็อกซ์ลำไส้ขับพวกของเสียตกค้างออกจากร่างกายนะครับ ซึ่งก็ได้ผลตอบรับจาก ลูกค้าเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นผลตอบที่ดีมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเปิดตัวอาหารเสริมที่เหลือที่เรา plan ว่าจะเอาเข้าไปในตลาดออนไลน์อีกหลายตัวเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมีตัวนี่ครับเป็น L-Carnitine นะครับ Ultimate Plus นะครับของยันฮีนะฮะแล้วก็ถัดมาก็จะมีเป็นสกินแคร์นะครับ จะเป็นตัวเซรั่มพรีเมียมนะครับยันฮีเซรั่มพรีเมียมนะครับ ก็ หวังว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยจะทำให้ ลูกค้าเนี่ยได้รับประโยชน์นะครับ แล้วก็จุดที่เราคาดหวังไว้ก็คืออยากให้ลูกค้าหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีคุณภาพ แล้วก็ ให้ข้อมูลกับลูกค้าตรงไปตรงมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทานได้หรือทานไม่ได้ หรือโรคประจำตัวนู่นนี่นั่นทานได้ไหม เราจะมีทีมตอบที่ให้ข้อมูลลูกค้าเนี่ยตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็จะไม่บอกว่าเอ้ยอันนี้ทานได้ทานได้นะถ้าทานไม่ได้เราจะบอกตรงๆเลยนะครับว่าทานไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาหารเสริมถึงแม้จะเป็นสมุนไพรก็จริง แต่ว่าบางอย่างก็ไม่เหมาะกับคนที่มีภาวะหรือมีปัญหาสุขภาพนะครับ เช่นตัวเวกจี้ของเราเองเนี่ยฮะเราบางคนเนี่ยอยากจะทานเพราะว่าท้องผูกเช่นคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยเราก็จะแนะนำว่าไม่ควรทานนะครับ ต้อง คลอดบุตรก่อน หรือว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคไตอะไรพวกนี้เราก็จะบอกเลยว่าไม่สามารถทานได้นะฮะเราจะบอกแบบตรงไปตรงมา ถึงแม้จะเป็นสมุนไพรก็ตามนะครับ ก็คอนเซ็ปต์ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ